สวัสดีครับผมนายจิรวัฒน์ วัฒนกุลอิทธินะครับปัจจุบันเป็นนักวิชาการศึกษาสังกัดสำนักงานกศน.กทม.ปัจจุบันปฏิบัติงานที่กศน.เขต bangbon โดยมีท่านผอ.บุษราดิเตะเป็นผู้อำนวยการครับ แนวคิดในการจัดการเรียนรู้ออนไลน์นั้นผมใช้แนวคิดของจอห์น ดิวอี้นั่นก็คือ learning by doing ครับก็คือเปลี่ยนบทบาทผู้รับเป็นผู้เรียนเปลี่ยนบทบาทครูผู้ถ่ายทอดข้อมูลเป็นผู้จัดประสบการณ์การเรียนรู้หรือที่เราเคยได้ยินนั่นก็คือการลงมือทำนั่นเองครับ สำหรับวิธีการจัดการเรียนรู้นั้นผมใช้วิธีการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานนะครับก็คืออยู่ที่ไหนก็เรียนได้ครบจบในเมนูเดียวครับ มาดูการจัดการเรียนการสอนกันนะครับว่าเป็นยังไงดังที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับว่าการเรียนการสอนของผมนั้นใช้วิธีแบบผสมผสานง่ายๆครบจบในเมนูเดียวครับ ดังนี้ครับ นี่ครับที่บอกว่าครบจบในเมนูเดียวนั้นก็คือผมได้ใช้การเรียนการสอนนั้นด้วยการใช้ นะครับ Line Official เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนให้กับนักศึกษานะครับ สำหรับ Line Official นั้นง่ายๆนะครับในการใช้สำหรับนักศึกษาเพียงแค่เข้ามาในส่วนของ Line Official นักศึกษาก็จะสามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่าง ที่บอกว่าครบจบในเมนูเดียวนั้นก็คือว่านักศึกษาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนักศึกษาก็สามารถ เห็นประชาสัมพันธ์หรือประกาศของครูผู้สอนนะครับแล้วก็นักศึกษาสามารถเข้าเรียนรู้ในส่วนของ อันนี้เป็น Google Classroom อันนี้เป็นสื่อการเรียนการสอนนะครับอันนี้เป็น ตรวจสอบผลการลงทะเบียนส่วนนี้เป็นตารางเรียนหรือตารางสอบนะครับและตัวนี้ก็คือในส่วนของผลการเรียนและกพช.และสุดท้ายหากนักศึกษามีข้อสงสัยหรือมีอะไรที่จะสอบถามคุณครูนั้นนักศึกษาก็สามารถสอบถามคุณครูได้ผ่านเมนูนี้ได้เลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับนักศึกษาแค่ใช้ นิ้วคลิกลงไปนะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าต่างนะครับวันที่นะครับ 2-3 ตุลานี้นะครับ สอบอะไรบ้างส่วนรายละเอียดนะครับ ถ้านักศึกษาเข้ามาในนี้แล้วนะครับก็จะมีว่า ประกาศ วันสอบนะครับทั้งสอบปลายภาคประกาศสอบ NNET แล้วก็คือต่อมาก็คือเรื่องของสถานที่สอบมีรายละเอียดวัสดุอุปกรณ์ในการนำไปสอบในวันสอบนะครับและต่อมาครับสิ่งที่สำคัญเลยนักศึกษาสามารถคลิกเมนูนี้เพื่อดูแผนที่ สถานที่สอบว่าสอบที่ไหน ก็จะมาที่ เมนูนี้ครับ นะครับ นี่คือสถานที่สอบง่ายๆ จบครบเมนูเดียวนะครับ ดูเมนูแรกนะครับ เมนู Google Classroom แน่นอนครับว่าคุณครูทุกท่านรู้จักเมนูนี้ดีนะครับ แล้วก็เคยใช้ Google Classroom ในการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาในยุคของโควิด หรือในส่วนของรูปแบบออนไลน์นะครับ เมื่อผู้เรียนเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ เมนูที่เป็น รายวิชาต่างๆ ที่ครูผู้สอนนั้นได้มอบหมายงาน ไม่ว่าจะเป็นใบงานใบความรู้ หรืออื่นๆที่คุณครูมอบหมายไว้ในห้อง Google Classroom นะครับ ดูนะ นี่ครับสีฟ้า คือคำตอบที่นักศึกษาตอบมาเห็นไหมครับ ง่ายๆเลยเห็นไหมครับ ต่อมานะครับมาดูเมนูที่ 2 กันนะครับ ก็คือเมนูสื่อการเรียนการสอนนะครับ เมนูสื่อการเรียนการสอนนั้นเป็นยังไงบ้าง เรามาคลิกดูกันเลยครับ สำหรับเมนูการเรียนการสอนนั้นผมได้ ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ใน 2 รูปแบบ หรือเรียกว่าแบบผสมผสานนั่นเอง นั่นก็คือข้างบนนี้นะครับ เมนูนี้เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบวิดีโอหรือ YouTube นั่นเองครับ มาดูเมนูแรกนะครับ มาดูเมนูวิทยาศาสตร์นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า วิทยาศาสตร์นั้นมีวิดีโอหรือนะครับ YouTube การเรียนการสอนนั้นหลากหลายตอนเช่นเดียวกันนะครับ มาดูคลิกดูตอนที่ 1 กันเลยนะครับ มาคลิกดูตอนที่1นะครับ ก็จะมี วิดีโอโชว์ขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่นะครับ สื่อที่ นะครับได้ทำเอาไว้ของ ETV เราก็เอามาแนบได้ หรือสื่อการเรียนการสอนที่คุณครูสามารถทำขึ้นมาเองก็ได้นะครับ แล้วก็มาลง YouTube แล้วก็มาแปะไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับว่าง่ายๆ สบายๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูสื่อการเรียนการสอนที่เป็น หนังสือเรียน e-book กันว่าเป็นยังไงนะครับ มาดูวิชาคณิตศาสตร์กัน นักศึกษาก็คลิกนะครับเข้ามาดูคณิตศาสตร์นะครับ ในเมื่อเป็น e-book นะครับนักศึกษาก็สามารถเข้ามาดูได้โหลดได้ใช้งานได้ตามปกตินะครับเห็นไหมครับ มาดูเมนูถัดมาคือเมนูที่ 3 ครับ นักศึกษาสามารถตรวจวิชาการลงทะเบียน ในภาคเรียนนั้นๆผ่านเมนูนี้เลยนะครับ นักศึกษาก็คลิกนะครับ แล้วก็เลือกระดับชั้นม.ปลายนะครับ แล้วก็จะปรากฏ แบบเมนูนี้ขึ้นมาให้นักศึกษากรอกรหัสนักศึกษาลงนะครับ ลองคลิกดูครับ เห็นไหมครับว่า ลำดับที่ ขยายดูนะครับ ลำดับที่มีรหัสวิชาว่ารหัสวิชาอะไรนะครับ มาเลื่อนมาดูฝั่งขวาอีกนิดนึง ก็เป็นชื่อวิชานั้นๆนะครับ ต่อมาครับ หลังจากที่นักศึกษาได้ดูหรือตรวจสอบรายละเอียดของการลงทะเบียนของตัวเองนะครับ ในเมนูนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงเวลาสอบนักศึกษาก็สามารถมาที่เมนูนี้ครับเขาเรียกว่าเมนูตรวจสอบตารางเรียนและตารางสอบนั่นเองครับ มาดูนะ คลิก เอาง่ายๆก่อนนะ เห็นไหมครับว่า นักศึกษาก็สามารถตรวจดูว่าวิชาที่ลงทะเบียนในภาคเรียนนั้น นะครับสอบวันไหน นะครับเวลาไหนช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายต่อมาครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนูถัดมาเมนูถัดมานั้นก็คือเมนู ตรวจสอบผล การเรียนหรือเกรดและจำนวนชั่วโมงกพชของนักศึกษาเองครับถ้ามี รายการแบบนี้นักศึกษาสามารถตรวจสอบเองได้ทันทีเลยนะครับทีนี้มาดูนะครับว่าข้างบนนี้เป็นตรวจสอบผลการเรียนหรือ ตรวจสอบเกรดนั่นเองนะครับต่อมาด้านล่างเป็นตรวจสอบจำนวนชั่วโมงคปชนะครับทีนี้เรามาดูผลการเรียนกันนะครับเป็นนักศึกษาม.ปลายนะครับม.ปลายก็คลิกมานะครับ คลิกมาเสร็จแล้วก็ ป้อนรหัสนักศึกษาลงเช่นเดียวกันนะครับ6 3 1 3 0 0 1 5 5 3มาดูนะปึ๊บ เห็นไหมครับ ผลการเรียน ออกมาทันทีเลยง่ายๆนะมีชื่อของนักศึกษานะครับมีรหัสมีระดับชั้นมีครูประจำชั้นหรือครูที่ปรึกษาตลอดถึง รายละเอียดวิชานั้นๆว่าได้เกรดเท่าไหร่อันนี้เป็นเกรดที่ผมสมมุติขึ้นมาก่อนในภาคเรียนนี้นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่าเกรดเป็นยังไงนะครับแล้วก็จำนวนกปช นะครับซึ่งตรงนี้จำนวนกปชตรงนี้เป็นจำนวนกปชที่จะไปอิงกับอีกส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้จำนวนกปชนักศึกษาผมก็ลงแบบจำลองไว้ก่อนนะครับ แต่ระบบนี้ใช้ได้จริงนะครับใช้ได้จริงทีนี้มาดูกปชกันครับมาดูกปช มาดูกปชของนักศึกษานะครับว่ากปชนั้นจะเป็นยังไงนะครับก็คลิกอีกเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาสำรวจดูนะครับว่ากปชนักศึกษานั้นเป็นยังไงนะครับ6 3 1 3 0 0 1 5 5 3ดูกันนะครับว่าจำนวนชั่วโมงกปชนั้นนักศึกษาทำกิจกรรมอะไรไปบ้างนะครับทำกิจกรรมอะไรไปบ้างแล้วได้กปชเท่าไหร่ก็บอกในนี้เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับบอกเรียบร้อยเลยรวมในภาคเรียนนั้นๆหรือเรียงครบทุกภาคเรียนก็สามารถใช้เมนูนี้ได้เดียวกันนะครับ เห็นไหมครับได้ทั้งกปชได้ทั้งผลการเรียนครบจบในเมนูเดียวครับเห็นไหมครับต่อมาครับเมนูสุดท้ายของเราครับคือเมนูในส่วนของมีอะไรนักศึกษาสามารถกดที่เมนูนี้ Line อันนี้เป็นไลน์กลุ่มนะครับนักศึกษาสามารถพูดคุยสอบถามกับคุณครูในไลน์กลุ่มก็ได้หรือท่านจะตั้งเป็นไลน์ส่วนตัวก็ได้ท่านก็นำลิงก์ไลน์ส่วนตัวมาตั้งตรงนี้นักศึกษาก็สามารถ ดูและก็พูดคุยกับคุณครูได้เห็นไหมครับ เช่นเดียวกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในส่วนของการเรียนการสอนนะครับในส่วนของรูปแบบออนไลน์นะครับ การเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ ครบจบในเมนูเดียว เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาสำหรับผมนะครับ นายจิรวัฒน์ วัฒนะกูลอิทธินะครับ ก็ได้นำสิ่งเหล่านี้มานำเสนอเผื่อที่จะเป็นเกร็ดความรู้ให้กับทุกท่านได้นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในยุค ออนไลน์ หรือยุคโควิดก็ตามนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ทั้งนักศึกษาและประโยชน์กับครูผู้สอน ทางนี้นะครับท่านสามารถเข้าดูห้องเรียนออนไลน์ของผมได้นะครับที่ @014fyxdw นะครับ สำหรับผมนายจิรวัฒน์ วัฒนกุลนิธินักวิชาการสำนักงานกศน.กทม. ฝากไว้เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ในยุคโควิดเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ